คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
เพื่อรักแท
ขอนำคุณผ่านประตูเวลา
้ แม้จะพังเราไม่ทิ้งกัน
มาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้กัน
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักนะคะให้ความรักความห่วงใยความเอื้ออาทรอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านและกับครอบครัวของท่านด้วยเช่นกันนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสบายดีกันอยู่หรือเปล่าหวังว่าทุกท่านคงสบายดีนะคะหากไม่สบายใจเรื่องใดก็ สามารถที่จะพูดคุยกับเราได้นะคะหรือกับทีมงานของเราได้ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับสื่อมวลชนเสียงสันติที่มีรายการดีๆนำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะแล้วก็โดยดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการนะคะก่อนที่เราจะมาฟังเรื่องราวในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของหญิงสาวผู้หนึ่งนะคะว่าทำไมเขาถึงได้รับชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่นั้นมันดีอย่างไรเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเรามาคุยกันตอนนี้เรามาทักทายกันด้วยเพลงเพลงนี้กันก่อนค่ะ
หากวันหนึ่ง ที่ตัวเธอต้องเหนื่อยล้า หากวันหนึ่ง ที่ตัวเธอนั้นท้อใจ อาจมีคน ที่มาทำให้เธอต้องหวั่นไหว ไม่มั่นใจ ว่าอะไรที่เธอต้องการ ฉันแค่อยากให้เธอลองฟังฉันสักหน่อย แล้วค่อยๆตรึกตรองมองดู เธอนั้นอาจจะมองไม่เห็น ที่เธอเป็นอยู่ ลองถามใจเธอดูว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไร เหนื่อยกาย ไม่ได้แปลว่าทุกข์ สบาย ไม่ได้แปลว่ามีความสุข อะไร ที่มันทำให้เธอนั้นทุกข์ ก็ลอง ถามตัวเองก่อนตอนนี้ พลาดพลั้งไป ใช่ว่าเธอนั้นพ่ายแพ้ แค่เสียใจ ใช่ว่าเธอนั้นอ่อนแอ อยากถามว่าเธอยังจะสู้หรือยอมแพ้ ไม่ต้องแค่ ว่ามีใครเข้าใจหรือเปล่า ฉันแค่อยากให้เธอลองฟังฉันสักหน่อย แล้วค่อยๆตรึกตรองมองดู เธอนั้นอาจจะมองไม่เห็น ที่เธอเป็นอยู่ ลองถามใจเธอดูว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไร เหนื่อยกาย ไม่ได้แปลว่าทุกข์ สบาย ไม่ได้แปลว่ามีความสุข อะไร ที่มันทำให้เธอนั้นทุกข์ ก็ลอง ถามตัวเองก่อนตอนนี้ มีความสุขหรือเปล่า ฉันแค่อยากให้เธอลองฟังฉันสักหน่อย แล้วค่อยๆตรึกตรองมองดู เธอนั้นอาจจะมองไม่เห็น ที่เธอเป็นอยู่ ลองถามใจเธอดูว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไร เหนื่อยกาย ไม่ได้แปลว่าทุกข์ สบาย ไม่ได้แปลว่ามีความสุข อะไร ที่มันทำให้เธอนั้นทุกข์ ก็ลอง ถามตัวเองก่อนตอนนี้ มีความสุขหรือเปล่า
นั่นก็เป็นเพลงมีความสุขหรือเปล่านะคะเราลองสำรวจดูชีวิตของเราว่าวันนี้เรามีความสุขหรือเปล่าและว่าความสุขนั้นเป็นความสุขแบบไหนนะคะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวของพี่สาวคนหนึ่งนะคะที่เธออยากจะเป็นพยานค่ะผ่านทางชีวิตของเธอนะคะคือเขาได้นำเรื่องราวมาเล่าให้กับดิฉันฟังนะคะแล้วก็อยากจะเป็นพยานให้กับคุณผู้ฟังได้เห็นถึงความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเขาและก็ครอบครัวว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะมาฟังกันดูนะคะ เรื่องราวของพี่มามี่ค่ะเธอเกิดในครอบครัวที่นับถือบรรพบุรุษนะคะพ่อก็เป็นหัวหน้าหมอผีใหญ่ บ้านของเธอก็อยู่บนดอยนะคะ นับตั้งแต่เธอจำความได้ทุกคนในหมู่บ้านจะบอกว่าผีในหมู่บ้านเนี่ยดุมากนะคะขอกินอะไรต้องให้ ก็มีอยู่วันหนึ่งผีก็เข้าน้องชายแล้วผีตนนี้เนี่ยต้องการชีวิตของน้องชายเขาด้วย พ่อก็ทำทุกวิธีทางค่ะเพื่อที่ไม่ให้น้องชายตายนะคะ แต่พ่อก็ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตของน้องชายได้ พ่อจึงเกิดความกลัวมากนะคะกลัวผีที่จะมาเอาชีวิตของลูกๆที่เหลืออยู่ ช่วงเวลานั้นพ่อของเขาก็ได้ยินว่ามีอาจารย์นะคะที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยสามารถที่จะไล่ผีได้นะคะพ่อก็เลยขอให้อาจารย์เนี่ยมาช่วยไล่ผีให้หน่อยนะคะ ในหมู่บ้านนี้นะคะเมื่ออาจารย์มาถึง ก็ได้อธิษฐานและพูดในพระนามพระเยซูคริสต์นะคะเจ้าจงออกไป ในที่สุดค่ะตั้งแต่นั้นมานะคะในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครต้องตายเพราะผีอีกเลย ตั้งแต่นั้นมาทั้งครอบครัวก็รับเชื่อนะคะรับเชื่อในพระเจ้าแต่ว่าแม่มามี่เนี่ยเป็นคนที่รับเชื่อตามเขาเท่านั้นเองนะคะฝ่ายจิตวิญญาณของเขานี่ไม่เติบโตค่ะแล้วก็ยังใช้ชีวิตแบบทั่วไป เมื่อเวลาผ่านไปนะคะแม่มามี่ก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกับชายผู้หนึ่งซึ่งแม่มามี่เนี่ยรักมากนะคะจากนั้นเธอก็ได้ตั้งท้องได้8เดือนสามีของเธอก็ได้ทิ้งเธอไปค่ะปล่อยให้เธอเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนะคะจนกระทั่งเมื่อลูกอายุได้ขวบกว่า สามีของเธอก็กลับมาขอคืนดีด้วย แต่ด้วยความที่เป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะเนาะเธอก็จึงยอมคืนดีด้วยค่ะและเธอก็ได้ตั้งท้องลูกคนที่สอง เมื่อเธอคลอดลูกคนที่สองได้2เดือนสามีของเธอก็ทิ้งเธอไปอีกนะคะ เธอต้องลำบากเลี้ยงลูกเพียงลำพัง เธอลำบากหาเช้ากินค่ำค่ะ แต่ดีนะคะที่มีแม่ของเธอช่วยดูแลลูกๆของเธอด้วย ช่วงเวลานั้นเธออยากจะเรียนพระคัมภีร์ค่ะ อยากจะศึกษาเรื่องราวของพระเจ้า ก็ตัดสินใจเรียนนะคะ เมื่อเรียนจบแล้ว เธอก็ได้ดูใจกับชายผู้หนึ่งค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าสามีเก่าก็ยังมีชีวิตอยู่ เขาก็ไม่สามารถที่จะแต่งงานใหม่ได้ จึงได้ปรึกษากับผู้ใหญ่หลายท่านว่าจะทำยังไงดีนะคะ ผู้ใหญ่ก็ได้ให้คำแนะนำที่ถูกต้อง ช่วงเวลานั้น สามีของเธอก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาขอคืนดีกับเธอ แต่ครั้งนี้เธอตัดสินใจที่จะไม่ขอคืนดีอีก เพราะเธอได้รับคำแนะนำที่ดีนะคะ ในทางที่ถูกต้อง และก็ควรที่จะตัดสินใจทำในทางที่ถูกต้องด้วยนะคะ เมื่อเธอตัดสินใจไม่ยอมคืนดี ก็เวลาผ่านไปแค่3เดือนเท่านั้นเองนะคะ เธอก็ได้ยินข่าวว่าสามีของเธอนั้นเสียชีวิตด้วยโรค HIV นะคะ เขาขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ ที่เขามีอาจารย์และก็เพื่อนๆคอยให้คำปรึกษาแก่เขาในทางที่ถูกต้อง สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจแต่งงานใหม่นะคะ แล้วก็มีลูกด้วยกันอีก2คน แต่ด้วยความที่เธอไม่เติบโตในทางของพระเจ้า เธอเห็นสิ่งที่อยู่ในโลกใบนี้สำคัญกว่าพระเจ้านะคะ เธอจึงเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายนะคะ ร้ายแรงกว่าเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เรามาคุยกันต่อนะคะว่าแม่มามี่นั้นเจออะไรอีกนะคะ เรามาฟังเพลงเพลงนี้กันก่อนค่ะ
เคยที่ต้องมีน้ำตาเวลาที่มันไม่เป็นดังหวัง เคยพยายามหมดทุกอย่างที่จะพบทางที่ไม่ต้องผิดหวัง แต่ไม่เคยจะเจอจนเกือบจะคิดว่าชีวิตหมดหนทางไม่มีใครอีกไม่มีใครอีกเลย แล้วเธอก็เข้ามา เช็ดน้ำตาคนเกือบตายด้วยหัวใจ ด้วยรักที่ไม่มีข้อแม้เลย ให้เธอเป็นหนึ่งผู้เดียวในชีวิตต่อจากนี้ไป ไม่ว่าเรื่องอะไรฉันยอมให้เธอหมดแล้ว เธอเป็นเลขหนึ่งฉันยอมเป็นเลขศูนย์ต่อหลังเธอ ให้เธอมากเท่าไรชีวิตมีค่าเท่านั้น เพราะฉันรู้เธอแสนดีมีเธอผู้เดียวก็เป็นสุขใจ ยอมให้เธอนำชีวิตไปดีหรือร้ายฉันนั้นจะไม่หวั่นไหว เมื่อวันนี้พบแล้วเธอคือทางเดียวที่จะทำให้หัวใจ ที่ไม่มีค่านั้นมีค่าขึ้นมา แล้วเธอก็เข้า มา เช็ดน้ำตาคนเกือบตายด้วยหัวใจ ด้วยรักที่ไม่มีข้อแม้เลย ให้เธอเป็นหนึ่งผู้เดียวในชีวิตต่อจากนี้ไป ไม่ว่าเรื่องอะไรฉันยอมให้เธอหมดแล้ว เธอเป็นเลขหนึ่งฉันยอมเป็นเลขศูนย์ต่อหลังเธอ ให้เธอมากเท่าไร ชีวิตมีค่าเท่านั้น แล้วเธอก็เข้ามา เช็ดน้ำตาคนเกือบตายด้วยหัวใจ ด้วยรักที่ไม่มีข้อแม้เลย ให้เธอเป็นหนึ่งผู้เดียวในชีวิตต่อจากนี้ไป ไม่ว่าเรื่องอะไรฉันยอมให้เธอหมดแล้ว เธอเป็นเลขหนึ่งฉันยอมเป็นเลขศูนย์ต่อหลังเธอ ให้เธอมากเท่าไร ชีวิตมีค่าเท่านั้น
เพลงนี้บอกกับเราว่าให้เธอเป็นหนึ่งนะคะให้พระเจ้าเป็นหนึ่งในชีวิตของเรา คุณผู้ฟังคะชีวิตของแม่มามี่ต้องเจอเรื่องเลวร้ายอีกครั้งหนึ่ง ช่วงเวลานั้นเธอค้าขายค่ะเป็นแม่ค้านะคะ แต่ด้วยความที่เห็นแก่เงินนะคะเธอขายของในวันอาทิตย์ด้วย จึงเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะเกิดขึ้นกับลูกของเธอ ในขณะที่ลูกคนเล็กนั้นกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นั้นนะคะอยู่ๆลูกชายก็หายใจไม่ออกค่ะก็ แม่มามี่ก็เลยวิ่งเข้าไปดูนะคะก็มีเลือดออกจากปากของลูกชาย ก็จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ สุดท้ายหมอแต่ละโรงพยาบาลก็วินิจฉัยไม่ถูกว่าเป็นอะไร เธอก็อธิษฐานต่อพระเจ้านะคะ ว่าวันนี้เธอทำผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าขอพระเจ้าที่จะทรงยกโทษให้กับเขาด้วย หลังจากที่กลับมาจากโรงพยาบาลนะคะ เมื่อลูกหายได้ไม่นานเธอก็ต้องเจอกับปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะคะคือบ้านที่เธออยู่นั้นเกิดไฟไหม้นะคะ ข้าวของในบ้านหมดเกลี้ยงทุกอย่างค่ะไม่เหลืออะไรเลยนะคะ เธอและครอบครัวก็มีเงินติดตัวแค่ 2,000 บาทเท่านั้น เธอและครอบครัวก็ไปเช่าบ้านอยู่ปลายนานะคะเป็นกระท่อมค่ะก็เขาคิดค่าเช่าเดือนละ300 บาทนะคะ เธอก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวด้วยความลำบากอีกครั้งหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่งนะคะก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ก็ให้เธอไปสมัครงานเกี่ยวกับองค์กรของคริสเตียนนะคะ เธอก็จึงตัดสินใจไปสมัคร แต่ด้วยการที่เธอไม่มีวุฒินะคะแต่ว่ามีประสบการณ์ในการดูแลเด็ก ตอนแรกเธอไม่อยากจะทำค่ะเพราะว่าเธอไม่มีใจนะคะไม่มีใจที่จะรักเด็ก แต่เมื่อเธอตัดสินใจทำแล้วเธอก็รู้ว่าความรักของพระเจ้าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเธอเลยพระเจ้าคอยดูแลเธอตลอดเวลานะคะเธอต่างหากที่ทิ้งพระเจ้าไว้ องค์กรของพระเจ้าที่นี่คือบ้านอากาเป้นั่นเอง ทำให้เธอมีชีวิตใหม่เหมือนกับเด็กๆที่นี่ เธอได้เจอพระพรหลายอย่างนะคะ ในปัจจุบันเธอก็มีบ้านโดยผ่านทางผู้รับใช้ที่เป็นฝรั่งช่วยเหลือเธอและครอบครัว เธอมีเวลาไปเรือนจำเพื่อที่จะประกาศข่าวประเสริฐผ่านทางชีวิตของเธอเธอรู้สึกขอบคุณพระเจ้าพระเจ้ามีแผนการที่ดีเลิศนะคะให้กับเขาและก็ครอบครัว แม่มามี่ยังบอกอีกว่าทุกคนนั้นเป็นคนบาปนะคะ ให้ทุกคนอดทนต่อทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่มามี่นั้นเกิดจากการไม่เติบโตเกิดจากการไม่เชื่อฟังไม่เดินตามทางของพระเจ้าทำให้เธอต้องเจอกับสิ่งเลวร้ายมากมาย แต่แม่มามี่ก็ยังบอกอีกว่า เราอย่าเอาวัตถุหรือว่าเงินทองอยู่ในใจของเรานะคะ แต่ให้เอาพระเจ้าอยู่ในใจของเรา ให้เราแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าก่อน ให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน และพระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมสิ่งที่เราขาด หรือสิ่งที่เราไม่มีนะคะ ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีด้วยค่ะ
คุณอาจจะคิด ว่าคุณเป็นคนไม่สำคัญ ไม่มีความหมาย ไม่มีใครเลยจะสนใจ ต้องการความรัก ต้องการคนห่วงใย มีใครสักคนที่เข้าใจ แต่อยากให้รู้พระเยซูเข้าใจ พร้อมมอบความรัก และความห่วงใย ห่วงอยู่เสมอไม่ว่าคุณเป็นใคร พระองค์เข้าใจและยังรัก เสมอ คุณอาจจะคิด ว่าคุณเป็นคนไม่สำคัญ ไม่มีความหมาย ไม่มีใครเลยจะสนใจ ต้องการความรัก ต้องการคนห่วงใย มีใครสักคนที่เข้าใจ แต่อยากให้รู้พระเยซูเข้าใจ พร้อมมอบความรัก และความห่วงใย ห่วงอยู่เสมอไม่ว่าคุณเป็นใคร พระองค์เข้าใจและยังรัก เสมอ แต่อยากให้รู้ พระเยซู เข้าใจ พร้อมมอบความรัก และความห่วงใย ห่วงอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณเป็นใคร พระองค์เข้าใจและยังรัก แต่อยากให้รู้ พระเยซู เข้าใจ พร้อมมอบความรัก และความห่วงใย ห่วงอยู่เสมอไม่ว่าคุณเป็นใคร พระองค์เข้าใจและยังรัก เสมอ
คุณผู้ฟังคะฟังเรื่องราวของแม่มามี่ในวันนี้แล้วเป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงว่าชีวิตของคนเราจะเจอกับสิ่งเลวร้ายมากมายขนาดนี้ แต่พระเจ้าก็ยังทรงรอคอย พระเจ้ายังให้เวลาให้โอกาสเราเสมอในการที่เราจะติดตามหรือว่าเดินในทางของพระเจ้านะคะ ไม่มีคำว่าสายค่ะ หากเราเริ่มต้นที่จะเดินกับพระเจ้าตั้งแต่วันนี้ หากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร หรือว่ากำลังมองหาที่ปรึกษาสักคนหนึ่งนะคะ เราทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้นะคะ พร้อมที่จะดูแลคุณ เสมอนะคะ ก็กดมาปรึกษากับเราได้กับหมายเลขโทรศัพท์ 053 260 627 ค่ะ ในช่วงเวลา 9 น.ถึง 16 น.นะคะ แล้วก็ขอแนะนำสำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบฟังวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็แนะนำสำหรับเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันติด้วยนะคะ ที่ www.voiceofpeace.org ค่ะ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะส่งอีเมลนะคะ ติดต่อมายังรายการทีมงานด้วยรักของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะที่ vopprogram@gmail.com นะคะ หรือว่าหากคุณผู้ฟังนะคะ ท่านใดที่อยากจะศึกษาเรื่องราวพระคำของพระเจ้าผ่านทางไปรษณีย์นะคะ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่คุณเขียนชื่อที่อยู่ของคุณนะคะ ส่งมายังรายการด้วยรัก ตู้ปน131ปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์50000นะคะ ทางทีมงานก็จะจัดส่งบทเรียนให้กับท่านถึงบ้านเลยทีเดียว น่าเสียดายนะคะ เวลาสำหรับรายการด้วยรักหมดแล้วค่ะ พระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีให้กับเราทุกคนนะคะ หากเราเชื่อและทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีค่ะ
พวกเราจะเป็นกำลังใจ ให้เธอเดินไป อย่าหันหยุด สุดกำลังก็อย่าท้อและเปลี่ยน เพียรอดทนสู้ไป พวกเราจะอธิษฐานไว้ เชื่อในพลังอันยิ่งใหญ่ หากเธอไร้และขาดเพื่อนมาปลอบ เราจะคอยดูแล สิ่งที่เธอได้อดทน จะเกิดผลวันต่อไป เรามั่นคง ในความรัก เรารู้ดี สิ่งดีๆที่ได้ทำ เป็นสิ่งเลิศล้ำและมั่นคง อย่าวางลง อย่าคิดจะกลับทางเดิม พวกเราจะเป็นกำลังใจ ให้เธอเดินไป อย่าหันหยุด สุดกำลังก็อย่าท้อและเปลี่ยน เพียรอดทนสู้ไป พวกเรา จะอธิษฐานไว้ เชื่อในพลังอันยิ่งใหญ่ หากเธอไร้และขาดเพื่อนมาปลอบ เราจะคอย ดูแล สิ่งที่เธอได้อดทน จะเกิดผลวันต่อไป เรามั่นคงในความรัก เรารู้ดี สิ่งดีๆที่ได้ทำ เป็นสิ่งเลิศล้ำและมั่นคง อย่าวางลง อย่าคิดจะกลับทางเดิม อย่าวางลง อย่าคิดจะกลับทางเดิม
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจเชียงใหม่50000เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจเชียงใหม่50000โทรศัพท์260627 260627ยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืมจ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย